สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับวันนี้ นะครับเราจะพาทำอะไรจะไปไหนนะครับเนี่ยเราอยู่ที่ตรงนี้เห็นป้ายใหญ่ๆไหมครับท่านผู้ชมครับ อุทยานแห่งชาติคลองลานท่องเที่ยววิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมวันนี้เรามีนางเอกช่องมา4ท่านด้วยกันเอาบกมือทักทาย FC หน่อย จะไปไหนกันครับ
กิ่วงวงช้างค่ะ
จะไปไหนกิ่วงวงช้างโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรานำชมกิ่วงวงช้างเดี๋ยวจะดูว่าใครรอดหรือไม่รอดตามไปเลยครับ
รอดทุกคนค่ะรอดทุกคน
วันนี้เรามากับนางเอกช่อง4ท่านด้วยกันนะครับ ศึกษา เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วงวงช้างเดินป้ายหน่อยเดินป้ายหน่อย ป้ายหน่อยครับนี่ครับนี่ครับ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
โอเคครับมองกล้องได้ครับอันนี้เป็น ถ่ายวิดีโอด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับโอเคครับตามไปเลยครับนำชมเลยครับ ไปเลยครับ ศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขาหัวช้างกิ่วงวงช้าง ครับอันนี้ก็สะดวกสบายนะครับเรามีห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีลานจอดรถทางโน้นก็จะเป็นจุดซื้อตั๋วนะครับ เป็นด่านนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นไปนะครับเราก็เจอกับสองท่านขออนุญาตพี่สอบถามไปดูที่ไหนมาครับเมื่อสักครู่ครับเดินขึ้นไป
เดินไปถึงกิ่วงวงช้างเลย
ไกลไหมครับ
ประมาณสัก700 เมตรนะมั้ง700 700กว่าเมตร
ขออนุญาตถามมาจากไหนครับ
พิษณุโลก
โอ้พิษณุโลกมาธุระที่นี่
เปล่าตั้งใจมาดูไอ้ใบไม้เปลี่ยนสีเลย
โอเคอำเภออะไรครับพิษณุโลกเหรอ
อยู่บารกรรม
บางละกำโอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับมีความประทับใจอะไรบ้างกับ ใบไม้เปลี่ยนสี กิ่วงวงช้าง
ก็ดูดีครับเรามาบ่ายเนาะถ้ามาเช้าน่าจะสวยกว่านี้
ใช่ใช่อากาศก็จะดีกว่านี้โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนครับผมขอบคุณมากครับ เราก็เดินนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ กิ่วงวงช้างนะ ไปเลยไปแล้วนางเอกเราไปแล้ว ระยะทาง750 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เป็นไงบ้างคุณครูปุ๊ก นะครับ ใบไม้เปลี่ยนสี1ปีก็จะมีแค่1ครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ ทางอันนี้ก็สะดวกนะ เป็นไงบ้างครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง เหนื่อยเนาะ ผมก็ยังไม่รู้จะไปถึง <laughs> เดี๋ยวดูก่อน เป็นไง
เอานมกองไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหม เอานมกองไว้นี่ก่อนเอานมมา5
เห็นไหม
กล่อง เอานมมาตั้ง5 กล่อง ไหวไม่ไหวเนี่ยค่ะนม
ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับ
หนูว่ามันเกิน 5นะน่ะ
อันนี้เรามีนางเอกช่องมา 4ท่านด้วยกัน
หนูว่ามันไม่ใช่แค่นม คนที่ซีอยู่นู่น เอานมมา
อันนี้เป็นประดู่
แม่บ้านยังอยู่ข้างหลังเลย
ของเขาก็มีช่องของเขา ครับ
มันเหลืออีก
ผ่านไป
โอเคเป็นไงบ้างครับ
15
150 เมตร
โอ้โห
ก็ดีค่ะ ขึ้นไป
แต่มันเป็นจุดที่ถ่ายน้ำตกคลองลานแล้วเห็นใบไม้เปลี่ยนสีนิดหน่อย
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ประทับใจไหมคะเนี่ย
ครับ เราเดินขึ้นไปเราก็สัมภาษณ์นางเอกช่องไปเป็นไงบ้างครับ วันนี้ เดี๋ยวมีค่าตัวให้ครับวันนี้มา
นางเอกช่องนั้น
มา
นางเอกไม่มี
ตรงนี้เราก็เดินขึ้นมาดูแต่ละท่านหน้าเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนสีละ
ตอนนี้
เพราะตอนนี้เราไม่ได้มาดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วน่าจะต้องเป็นการมาดูคนหน้าคนเปลี่ยนสีละ
ก็อยู่อย่างนี้แล้วค่ะ
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาน่าจะประมาณ300 เมตรได้แล้วครับ ไปเร็วเลยครับนะ ตอนนี้เสียงเริ่มหอบแล้วครับ จุดนี้มีบันไดเป็นช่วงที่ชันที่สุดนะครับ ช่วงนี้จะเป็นทางชันน่าจะเป็นยอดเขาแล้วครับ วันนี้ หัวข้อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ EP นี้
ไปกลับหรือว่าไปขาไปขาเดียว
เจอแล้ว EP นี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาในหัวข้อภาษาอังกฤษ Season Change ชมความงามของป่าเปลี่ยนสี1 ปีมีครั้งเดียวครับ จุดนี้ ขึ้นมาถึงจุดนี้ก็จะเป็น อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ รอยต่อ2ผืนป่า
นู่นส่องให้เขาดูไหม เปลี่ยนสี
อันนี้สูงชันมาก โอ้
โอ้
ตอนนี้ก็เหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพอได้เลย ทางมันชันเป็นขั้นบันได สมาชิกเรามา5คนตอนนี้มองเห็นลิบๆ2คน เป็นไง นี่ครับท่านผู้ชมครับ มาถึงจุดสูงสุดแล้ว มองเห็นน้ำตกแล้วครับท่านผู้ชม ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว หายใจแรง นอนครับน้ำตกคลองลานครับ ซูมใกล้ๆ เห็นไหมครับ มา โอเคครับเราก็เดินไปเรื่อยๆครับยังไม่ถึงจุดสูงสุดอีกนิดนึง วันนี้มาถึงจุดนี้ก็ต้องขอไปเสียงอาจจะ มีปัญหานิดนึง <laughs> เดินขึ้นมา350 เมตรนี่ยังไม่ครึ่งนะครับ สูงสุด750 เมตร แต่ตรงนี้เป็นจุดที่เขาทำให้เราพัก นะถ่ายรูปสามารถที่จะมองเห็นน้ำตก วิวสวยงามมากนะครับ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับเห็นไหมครับ เริ่มจะมองเห็นตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ถ้าจะให้สวยต้องมาเย็นกว่านี้หรือจะมาช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆนี่จะชัดเจนมาก อันนี้เราอยู่กับช่อง อธิภัทร นนทะภานะครับก็พา FC นะครับ EP นี้หลังจากที่ สัปดาห์ก่อนเราได้ไปตระเวนถ่ายทำที่จังหวัดน่านกันทั้งสัปดาห์ สัปดาห์นี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ มาดูความสวยงามของน้ำตก คลองลาน อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ พาท่านผู้ชมมาชม Season Change ครับ ฤดูกาลนี้เป็นช่วงของใบไม้เปลี่ยนสี ชมความงามของป่าเปลี่ยนสี1ปีมีครั้งเดียวครับก็จะสิ้นสุดลงในช่วงกลางเดือนนี้ครับประมาณครึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมยังมีเวลาถ้าหากว่าอยากจะ มาชมชื่นชมความสวยงาม ของใบไม้เปลี่ยนสีนะครับนอกจากจะชมโน่นครับน้ำตกคลองลาน เห็นแวบๆนะครับ นะครับความงดงามของป่าเปลี่ยนสีนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ป่าเปลี่ยนสีสันตามธรรมชาติ ได้อย่างสวยงามตามฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสี ในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับจะเริ่มเปลี่ยนสีให้เห็นตามความสวยงาม ใบไม้สีแดงสลับกับสีเหลืองนะครับ เป็นช่วงที่สวยงามมากๆนะครับ ก็จะถึงประมาณกลางเดือนนี้ครับท่านผู้ชมยังมีเวลา ก็จะอยู่ที่จุดชมวิว กิ่วงวงช้างนะครับเป็นเส้นทางเดินป่านะครับระยะประมาณ750 เมตรนะครับอยู่ด้านหน้าอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับเรายังเข้าไม่ถึงน้ำตกนะครับ ใช้เวลาเดินก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ถึงด้านบนนะครับ สามารถที่จะมองเห็นน้ำตกคลองลานจากมุมสูงได้ในระยะไกลนะครับเมื่อมองลงไปในป่าก็จะเปลี่ยนสีให้ได้เห็นความสวยงามในอีกแบบหนึ่งของธรรมชาติอย่างน่าประทับใจครับนี่ครับ เราเดินมาจากข้างล่าง ตอนนี้ก็จะเป็นทะเลให้เราได้พักครึ่ง ตอนนี้เป็นพักครึ่งทางครับครึ่งทาง โอเคตอนนี้เราเพิ่งขึ้นมาถึงครึ่งทางสัมภาษณ์ หน่อยบรรยากาศเป็นไง
ตกใจเลย ดีมาก
ดีมากนี่คือ
ตกใจว่าเพิ่งถึงขึ้นได้
เพิ่งถึงครึ่งทางเป็นไงครับอีกท่านหนึ่งครับ
โอเคค่ะ
โอเคนี่คือ
ไหวไหวไหว
โอเคนี่คือกลับ
ไม่ไม่ไม่ไหวอยู่
ไหวอยู่นะโอเค
ไหวอยู่
ไหวอยู่
สวยมากเลยค่ะ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงจุด อีกที่เป็นจุดสวยๆมองเห็นน้ำตกนะครับวันนี้เราก็อยู่กับนางเอกช่อง4ช่องเป็นไงบ้างครับบรรยากาศแต่ละท่านครับโอเคไหม
สู้
นี่อาสู้ๆพร้อมกัน1 2 3
สู้
สุดยอดครับไปแล้วเราไปต่อ
ขาดอีก 400 เมตร ไหวอยู่
ขาดอีกนิดเดียวครับ
อีก 400
มันมีบันไดทางขึ้นมีราวจับด้วยโอเคครับผม
ไม่เรื่องของเรื่องอ่ะ เราจะได้ไปเล่าให้เขาฟังได้
ได้ไปเล่าเรื่องโอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินต่อ
ถ้ามาถึงแค่นี้เนี่ยไปเล่าไม่จบนะ
โอเคครับผม
เออ นี่จุด300
นี่ก็พา FC นะครับมา ดูน้ำตกคลองลานตรงกิ่วงวงช้างนะครับ ดูฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ Season Change นะครับอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับเราอยู่ที่น้ำตกคลองลานครับเห็นเล็บๆนู่นนะครับไกลๆนะครับ โอเคครับ ครับน้ำตกคลองลาน โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทะภานะครับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ปิดคลิปที่มุมสวยๆของน้ำตกคลองลานครับสวัสดีครับ
อาหารข้างกาดบินบนรถทัวร์อะไรเนี่ยขออ่านทวิตเตอร์แป๊บนึง เออถึงป่ะ
ไปเจอม้าฉันไปเจอแพะ ม้ามันร้องแบะแบะ
อุ้ยเย็นน่ะกิน
สวยอะดูตรงเนี้ยเนาะ กล้องพี่แจ่มไหม สู้ตายค่ะเนี่ยเพิ่งเนี่ยเป็นคนคลองลานแท้เพิ่งเคยมาเนี่ย ขาลงนั่นแหละค่ะ ไปก้อยว่าไป
รอดค่ะเราต้องรอด เราเน้นพระอาทิตย์ด้วย
ไหนๆก็ไปมาแล้ว
เราต้องหาที่ลง บอกอย่าให้ฉันถ่ายฉันพวกถ่าย ฉันน่ะโดนด่ามันเดินแบบ
ไม่เท่าไหร่นะจริงเหรอ ผู้ก็ใจหัวมัน และตอนนี้ฉันกำลังหลั่นล้าอยู่กิ่วงวงช้างจะบ้าตายไม่ได้ลงเลย จ้า เรามาโลกกันไป
ถ้าจะพามาขึ้นแม่
โอ้มนั่งพักก่อน ตรงนี้ไม่เย็นเท่าตรงนั้นนะ ตรงนั้นเย็นกว่า
ถ้ารู้ที่เมฆไม่บังนะ ถ้าเมฆบังก็อดเลย
น้องอีกแล้วเหรอ น้องนี่มันตัวซวย
ถ้าเมฆไม่บังผมก็จะส้ม
แต่เขาบอกว่าตอนที่น้องก่อนจะมาเมื่อวานเขาบอกว่ามันแดง 80% แล้ว นี่ถ้าแดง 100% นะ เซ็งเซ็งตลอดเวลา
โอ้ลมเย็นเนาะ
แม่ก็จะให้กลับจังเลย
ยอด โอ้ สูดอากาศบริสุทธิ์ไป เออควันพิษเปล่าวะ ควันพิษเปล่าวะ
เขามีประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชรกันวันนี้เมื่อ9 ชั่วโมงที่แล้ว เนี่ยอันเนี้ยเมื่อวันที่9 แต่เรามา เราไม่มี ลาวาให้เราไป มาไม่ถึงของเลย จัง
เนี่ยเนาะเราเขาจะปิด
ฮะ